สวัสดีค่ะ พบกับโบเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะพามาชมรถสวยนะคะ รุ่น ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus ตัวนี้ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะ ห้าสิบ แรงม้า สาม สูบ ตัวนี้จัดส่งนะคะ เตรียมจัดส่งทำสีให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามอยากได้เป็นสีไหนนะคะ ตามสั่งได้เลยนะคะ ที่อวยชัยแทรกเตอร์ เลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะคะ หรือติดต่อโบได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม หก สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม นะคะ หรือช่องทาง YouTube Facebook ได้นะคะ ตลอดเลยนะคะ ตัวนี้รุ่นนิยมเลยนะคะ ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus นะคะ สีสวยมากเลยนะคะ กระจังหน้าตะแกรงข้างนะคะ เราแถมให้ฟรีนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ฟรีใบมีดด้านหน้านะคะ ออกผ่านศรีสวัสดิ์นะคะ ดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ สนใจสอบถามได้นะคะ อยากได้เป็นรายการไหน รายการดาวไฟแนนซ์หรือรายการสดนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ บรรยากาศเตรียมรถส่งมอบค่ะ รุ่นหน้าจะส่งรุ่นไหนนะคะ ส่งมอบรุ่นไหนหรือลูกค้า อ่า อยากเป็นคนต่อไปนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ